พาพี่พาน้อง มาเที่ยวเบิ่งสวนไผ่จ้า พามาชมบรรยากาศ ในสวนไผ่ของเฮา บรรยากาศก็สิอยู่ประมาณนี้ละจ้า มีหน่ออยู่เด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่จ้า ปลูกไว้ตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง บ่ได้มีระบบน้ำอีหยังจ้า ก็เลยพาพี่พาน้องมาเที่ยวเบิ่ง สำหรับผู้อยากเห็น ว่าปลูกหลายตีสวนไผ่นะ เป็นหยังคือมีหน่อหลายแท้ว่าซั่น ก่อนนี้บ่รู้เขาเป็นหยังแหน่งเขาคือออกมาแบบนี้ ปลูกหลายจ้า ปลูกหลาย ปลูกประมาณสิบกว่าไร่ ปลูกไว้ตามธรรมชาติ รอน้ำฟ้าน้ำฝนอย่างเดียวจ้า เขามีหน่อเขาจังได้เก็บหน่อเขา ในสวนของเราก็สิมีต้นยางนาพร้อมเด้อจ้า บ่ได้ปลูกเขาเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นเอง เพราะว่าเขามีแม่พันธุ์อยู่ใกล้ๆจ้า ฮอดเวลาเขาก็เป็นหมากเป็นลูกหล่นลงมาเขาก็ออกต้นขึ้นมาเลยจ้า บรรยากาศอันร่มรื่นในสวนไผ่ คลิปตามชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้จ้า ไว้พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ผู้มากดคอมเมนต์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวเอาบรรยากาศอันงามๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งใหม่